เจริญพรท่านผู้เจริญภาวนาทุกท่าน วันนี้ก็จะได้บรรยายในหัวข้อต่อไป ว่าด้วยวิธีทำจิตภาวนา โดยเลือกจากกรรมฐาน 40 เมื่อพูดถึงเรื่องจิตภาวนาและกรรมฐานก็มีศัพท์ที่จะต้องทำความเข้าใจกัน ก็เริ่มตั้งแต่คำว่าจิตภาวนานั่นเอง ความจริงนั้นอาตมาได้เคยพูดอธิบายความหมายศัพท์เหล่านี้ไปบ้างแล้ว แต่ก็เห็นว่าเมื่อมาพูดเรื่องนี้โดยเฉพาะ คือเข้าถึงตัวประเด็นแท้ๆ ก็คงจะต้องทบทวนความหมายของศัพท์เหล่านี้กันอีกครั้งหนึ่ง เริ่มในคำว่าภาวนา ภาวนานั้นก็เป็นศัพท์ที่เราได้ยินได้ฟังกันอยู่เสมอ ในวงการที่เรียกกันว่าการปฏิบัติธรรม แต่ว่า น้อยท่านที่จะเข้าใจความหมายของคำว่าภาวนาอย่างบริบูรณ์ ภาวนานั้นตัวศัพท์เองก็แปลกันว่าการเจริญ ซึ่งเราจะใช้ต่อท้ายคำศัพท์ในพระพุทธศาสนามากมาย อย่างในที่นี้ก็จิตภาวนา ก็แปลว่าการเจริญจิต หรือการทำจิตใจให้เจริญ หรือว่าปัญญาภาวนาก็การทำปัญญาให้เจริญหรือเจริญปัญญา มีเมตตาภาวนา การเจริญ เมตตา แล้วก็มีศัพท์อื่นๆอีกมากมาย ที่คำว่าเจริญในที่นี้ ก็หมายถึงการปฏิบัติ ตั้งแต่ต้นตั้งแต่ทำให้เกิดให้มีให้เป็นขึ้นมาจนกระทั่งให้เพิ่มพูนขึ้นไป บางทีเราก็แปลกันว่าการฝึกอบรม หรือในที่สุดมันก็ได้แก่การปฏิบัตินั่นเอง เคยพูดถึงเรื่องอริยสัจสี่ และในข้อสุดท้ายคือมรรค ก็มี ข้อความที่บอกให้ไว้ว่า เรามีหน้าที่ต่อมรรคก็คือภาวนา ภาวนาก็คือการปฏิบัติหรือลงมือทำ เพราะฉะนั้น ภาวนาเนี่ยเป็นคำที่ใช้สำหรับมรรคทั้งหมด มรรคก็เป็นข้อปฏิบัติทั้งหมดในทางพระพุทธศาสนา ด้วย ความหมายอย่างนี้ก็จะเห็นว่า ภาวนานั้นก็หมายถึงการปฏิบัติทั้งหมดในพระพุทธศาสนานั่นเอง หรือจะหมายถึงว่าความดีงาม ที่พึงปฏิบัติทั้งหมด เพราะฉะนั้นคำว่าภาวนานี้จึงมีความหมายครอบคลุมข้อปฏิบัติในพระพุทธศาสนา อันนั้นก็เป็นความหมายอย่างกว้างที่สุด ซึ่งเราจะเห็นได้ในกรณีต่างๆ อย่างที่ มีการแบ่งภาวนา ออกไป อย่างเต็มรูปเต็มระบบเป็นสี่อย่าง คือกายภาวนา เจริญกายหรือพัฒนากาย ศีลภาวนาเจริญศีลหรือพัฒนาศีล จิตภาวนาเจริญจิต หรือพัฒนาจิตใจ แล้วก็ปัญญาภาวนา เจริญปัญญาหรือพัฒนาปัญญา คำว่าเจริญนั้นก็คือคำว่าพัฒนา ปัจจุบันนี้เรานิยมใช้คำว่าพัฒนาเพราะฉะนั้น เวลาเราพูดคำว่าภาวนาเป็นศัพท์เก่าเราจะใช้คำว่าพัฒนาแทนก็ได้ นี่ก็เป็นความหมายแบบกว้าง ทีนี้ในวงจำกัดบางทีเราใช้แบบเจาะจง ในความหมายที่จำกัดแคบเข้ามา ก็จะมีความนิยมใช้ภาวนาในความหมายที่เป็นเรื่อง ข้อปฏิบัติในทางที่เกี่ยวกับจิตใจโดยเฉพาะ ซึ่งข้อปฏิบัติที่เกี่ยวกับจิตใจในที่นี้ถ้าพูดให้ถูกต้องแล้วจะต้องพูดว่าข้อปฏิบัติที่เกี่ยวกับจิตและปัญญา ก็คือว่าจะเข้าสู่ความหมายที่ใช้ในที่นี้ เป็นจิตภาวนา แล้วก็จะคู่กับคำว่าปัญญาภาวนา เพราะฉะนั้นในความหมายที่จำกัด ซึ่งนิยมในวงการปฏิบัติธรรมนี้ คำว่าภาวนาเราจะใช้ในความหมายที่มักจะเจาะจงถึงภาวนาที่แบ่งเป็นสองอย่าง คือเป็นจิตภาวนาอย่างหนึ่งกับปัญญาภาวนาอย่างหนึ่ง ในเมื่อภาวนาแปลว่าการฝึกอบรมการเจริญหรือการลงมือปฏิบัติ จิตภาวนาก็หมายถึงการปฏิบัติที่เกี่ยวกับเรื่องจิตหรือการฝึกอบรมจิตใจ การทำจิตใจให้เจริญงอกงามพัฒนาจิตใจนั่นเอง ก็คู่กับปัญญาภาวนา ซึ่งหมายถึงการพัฒนาปัญญา ทำปัญญาให้เจริญงอกงามเป็นข้อปฏิบัติในด้านที่เกี่ยวกับปัญญาหรือฝึกอบรมปัญญา นี่ก็เป็นเรื่องของศัพท์ที่ใช้คู่กัน เพราะฉะนั้นต่อไปนี้เนี่ยเราจะต้องพูดถึงเรื่องจิตภาวนานี้ แล้วก็โยงไปหาปัญญาภาวนาด้วย จึงควรทำความเข้าใจเบื้องต้นกันไว้อย่างนี้ก่อน ทีนี้ จิตภาวนากับปัญญาภาวนานี่ก็เป็นศัพท์ที่ใช้ กันในระดับหนึ่ง แต่มีศัพท์ซึ่งบางครั้งจะนิยมมากกว่ามาใช้แทนสองศัพท์นี้ ซึ่งถือว่าเป็นคำที่ใช้แทนกันได้หรือเป็นไวยพจน์ ศัพท์นั้นบางทีเราได้ยินบ่อยกว่า คือ อย่างที่หนึ่งสมถภาวนา ใช้แทนคำว่าจิตภาวนา แล้วอย่างที่สองวิปัสสนาภาวนาใช้แทนคำว่าปัญญาภาวนา การที่ใช้คำทั้งสองนี้มาแทน ก็เป็นการใช้แบบพูดเจาะจงให้ตรงเป้ายิ่งขึ้น คล้ายๆจำกัดแคบเข้ามาให้ตรง จุดมุ่งหมายของเรา หรือการปฏิบัตินี้ กล่าวคือจิตภาวนาที่ว่าฝึกอบรมเจริญจิตใจหรือพัฒนาจิตใจนั้น เป้าหมายอยู่ที่ ความสงบจิตใจ ความสงบจิตใจ อันนั้นท่านเรียกว่าสมถะ เพื่อพูดให้เข้าสู่เป้าหมายเลยก็ใช้คำว่าสมถะมาแทนคำว่าจิต ก็เป็นสมถะภาวนา การฝึกอบรมสมถะคือการฝึกอบรมทำให้เกิดความสงบจิตใจขึ้น และสมถะในที่นี้ ก็เป็นคำที่ใช้แทนกันได้กับคำว่าสมาธิ เพราะฉะนั้นสมถะภาวนาก็อันเดียวกับคำว่าสมาธิภาวนานั่นเองบางครั้งเราก็ใช้คำว่าสมาธิภาวนา เมื่อเห็นศัพท์เหล่านี้แล้วก็ขอให้เกิดความเข้าใจชัดเจนไม่ให้งง จะได้ยินจิตภาวนาก็ตาม สมถะภาวนาก็ตาม แล้วก็สมาธิภาวนาก็ตามก็ให้เข้าใจเหมือนว่าเป็นคำเดียวกัน เอาแล้วนี่ก็สายหนึ่งละทีนี้สายที่สองก็ปัญญาภาวนา ปัญญาภาวนานั้นเจริญปัญญา ทีนี้ถ้าใช้ศัพท์ให้ตรงเป้ายิ่งขึ้นท่านจะใช้คำว่าวิปัสสนาภาวนา วิปัสสนานั้นก็เป็นปัญญาในความหมายจำเพาะ คือปัญญานั่นเองแต่ใช้ในความหมายที่เป็นเรื่องของความเห็นแจ้งในสัจธรรมเห็นแจ้งตัวความจริง เห็นแจ้งสิ่งทั้งหลายตามที่มันเป็นตามสภาวะ ก็เรียกว่าวิปัสสนาเพราะนั้นการที่เราเจริญปัญญานี้เรามุ่งให้เกิดปัญญาที่เรียกว่าวิปัสสนา ก็เลยใช้คำว่าวิปัสสนาภาวนาคือการฝึกอบรม เจริญวิปัสสนาหรือพูดง่ายๆก็คือเจริญวิปัสสนานั่นเอง สองอย่างนี้ เมื่อพูดสั้นๆ บางทีเราก็ตัดคำว่าภาวนาออกได้ก็เรียกสั้นที่สุดว่าสมถะกับวิปัสสนา ซึ่ง เราจะได้ยินได้ฟังกันอยู่เสมอ เป็นว่าตอนนี้ถ้าเราต้องการจะพูดสั้นๆก็พูดแค่ว่าสมถะกับวิปัสสนา และการเจริญจิตภาวนาที่เป็นหัวข้อในวันนี้ก็คือการเจริญสมถะนั่นเอง แต่นี้เมื่อพูดถึงสมถะกับวิปัสสนาตอนนี้ยังคู่กันอยู่ ยังไม่แยกลงไปเรื่องใดเรื่องหนึ่ง ก็อยากจะพูดถึงสาระสำคัญหรือหลักการของทั้งสองอย่างนี้ เพื่อให้เห็นความแตกต่างเพราะความแตกต่างนั้นจะช่วยให้เกิดความเข้าใจชัดเจน เวลาเราพูดสองอย่างมาเทียบเคียงกันแล้ว เห็นความแตกต่างแล้วแต่ละอย่างก็กลายเป็นเด่นชัดขึ้นมา สมถะนั้นเป็นเรื่องจิตใจ ทีนี้การเจริญสมถะหรือการพัฒนาจิตใจนั้นเป้าหมายที่สำคัญที่เป็นตัวแกนกลางของ การปฏิบัตินี้ เราต้องการอะไร เป้าหมายที่สำคัญที่ต้องการก็คือ สมาธิอย่างที่กล่าวแล้ว สมาธิคืออะไรก็คือภาวะที่ จิตแน่วแน่ลงไปเป็นอันหนึ่งอันเดียว คือกำหนดอะไรก็อยู่กับสิ่งนั้นได้ เรียกว่าภาวะที่จิต มีอารมณ์หนึ่งเดียว อันนี้เรียกว่าสมาธิ จะทำยังไงก็ตามจะมีวิธีการยังไงก็ตาม ก็ขอให้เป็นไปตามหลักการนี้ก็คือว่า ให้จิตเนี่ยรวม เป็นหนึ่ง อยู่กับสิ่งหนึ่งสิ่งเดียวไม่ฟุ้งซ่านเลื่อนลอยไป ภาวะที่จิตอยู่กับสิ่งหนึ่งสิ่งเดียวได้ต่อเนื่องกันไปนี้เรียกว่าเป็นสมาธิเป็นสาระเป็นหลักการของสมถะหรือจิตภาวนา ส่วนวิปัสสนาภาวนานั้น สาระอยู่ที่การพัฒนาปัญญา ก็คือเราต้องการให้เกิดปัญญาที่เห็นแจ้งความจริงของสิ่งทั้งหลายตามสภาวะ นี่ก็เป็นข้อแตกต่างที่เป็นส่วนสาระสำคัญถ้าแยกจุดนี้ได้แล้วเราจะเข้าใจ การปฏิบัติ ทั้งสองสาย อันนี้ส่วนที่เรามาพูดในที่นี้บอกว่า เจริญภาวนานั้น ความจริงคำว่าเจริญนี้ก็เป็นศัพท์ที่ เติมเข้ามาข้างหน้าให้เป็นกิริยา ซึ่งที่จริงคำว่าภาวนานั้นก็แปลว่าการเจริญอยู่แล้ว ก็เหมือนกับพูดซ้อนกันว่าเจริญการเจริญ เหมือนกับเราพูดในภาษาไทยว่าพูดคำพูด ทำนองนั้น เจริญก็เป็นกิริยา ก็คือการปฏิบัติภาวนานั่นเองและภาวนาที่กำลังพูดในที่นี้ก็จิตภาวนา ก็แปลว่าในวันนี้เราจะพูดเจาะจงเฉพาะเรื่องจิตภาวนา หรือเรื่องสมถะ เรียกเต็มว่าสมถะภาวนาหรือจะเรียกว่าสมาธิภาวนาก็ได้ เอาละนี่เป็นเรื่องของคำว่าภาวนาที่เข้าสู่เป้าของเราคือจิตภาวนา ต่อไปก็คือคำว่ากรรมฐาน ในที่นี้บอกว่าวิธีทำจิตภาวนา หรือเจริญสมถะนี้โดยเลือกจากกรรมฐาน40กรรมฐานคืออะไร ก็ดูตามรูปศัพท์ก่อน กรรมฐานก็มาจากคำว่ากรรม บวกกับคำว่าฐาน กรรมคืออะไร กรรมก็คือการงาน การงานในที่นี้ก็คือการงานภาวนานั่นเองคือการทำภาวนานี่แหละเป็นการงาน ซึ่งเป็นการงานทางด้านจิตใจ เป็นอันว่ากรรมในที่นี้หมายถึงการเจริญภาวนา ทีนี้ฐานแปลว่าอะไรฐานแปลว่าที่ตั้ง เมื่อรวมกันเข้าสองศัพท์กรรมฐานก็แปลว่าสิ่งที่เป็นที่ตั้งของการทำงานภาวนา อะไรเป็นที่ตั้งของการทำงานภาวนา ก็การที่เราจะทำงานภาวนาเราก็ต้องมีสิ่งที่ ทำ สิ่งที่เอามาใช้ในการกระทำนั้นนั่นแหละคือสิ่งที่เรียกว่ากรรมฐาน อันนี้เป้าหมายของการเจริญภาวนาหรือทำสมถะนี้ก็คือการที่ให้จิตเรา อยู่แน่วแน่กับสิ่งหนึ่งสิ่งเดียว สิ่งอะไรก็ตามที่เอามาให้จิตกำหนดจับอยู่ สิ่งนั้นนั่นแหละคือสิ่งที่เป็นที่ตั้งของการทำงานภาวนาละ เอาละนี่คือความหมายที่หนึ่งสิ่งใดที่ใช้ สำหรับการทำงานภาวนาเป็นที่ตั้งของการทำงานภาวนาสิ่งนั้นก็เรียกว่าเป็นกรรมฐานนี่ความหมายที่หนึ่ง ต่อไปความหมายที่สอง ความหมายที่สองกรรมฐาน ก็จะแปลอย่างหนึ่งว่าการทำงาน นั้นหรือการทำงานภาวนานั้นในฐานะที่เป็นฐาน เป็นฐานอะไรก็เป็นฐานของการบรรลุธรรมชั้นสูงขึ้นไปนั่นเอง หมายความว่าตัวการเจริญภาวนานั่นแหละเป็นกรรมฐานในฐานะที่มันเป็นฐาน ของการบรรลุธรรมขั้นสูงขึ้นไป ตกลงว่ากรรมฐานก็จะมีความหมายสองอย่าง อย่างที่หนึ่งก็หมายถึงสิ่งที่ใช้ในการเจริญภาวนา ในฐานะที่มันเป็นที่ตั้งของการทำงานภาวนา และในความหมายที่สอง กรรมฐานก็หมายถึงตัวการเจริญภาวนานั่นแหละ เพราะ การทำงานภาวนานั้นเป็นฐานของการบรรลุธรรมที่สูงขึ้นไป โดยในนี้เราจะเห็นว่าบางทีเราก็ใช้คำว่ากรรมฐานเนี่ยมาแทนคำว่าภาวนาเลย แทนที่จะเรียกว่าสมถะภาวนาก็เรียกว่าสมถกรรมฐาน แทนที่จะเรียกว่าวิปัสสนาภาวนาก็เรียกว่าวิปัสสนากรรมฐาน ซึ่งเราจะได้ยินได้ฟังบ่อยครั้ง อันนี้เมื่อเข้าใจความหมายอย่างนี้แล้วจะได้มีความชัดเจน ที่จริงคำว่ากรรมฐานเนี่ยเป็นศัพท์รุ่นหลังใช้ในรุ่นอรรถกถา ศัพท์เดิมในยุคพระไตรปิฎกนั้นใช้คำว่าภาวนา ก็เอาละจะใช้คำไหนก็ให้รู้ว่ามีความหมายแทนกันได้ เป็นอันว่าเมื่อใช้ในความหมาย ว่า กรรมฐานคือ การทำงานในฐานะที่เป็นฐานของการบรรลุธรรมที่สูงขึ้นไป กรรมฐานนั้นก็หมายถึงตัวการเจริญภาวนา ก็เวลาเราพูดว่าสมถกรรมฐานก็หมายถึงว่าการทำงานสมถะในฐานะที่เป็นฐานของการบรรลุธรรมที่สูงขึ้นไปนั่นเอง อันนี้ที่บอกว่ากรรมฐาน40ในหัวข้อของเรานี้เราจะใช้ในความหมายที่หนึ่ง คือใช้ในความหมายว่าสิ่งที่เป็นฐานของการทำภาวนานั้น หรือสิ่งที่ใช้เป็นฐานเป็นที่ตั้งของการทำงานภาวนา สิ่งที่ใช้เป็นที่ตั้งของงานทำภาวนานี้ หรือตัวสิ่งที่เรามาใช้กำหนด ให้จิตใจเป็นสมาธินั่นเอง สิ่งนี้ถ้าหากว่าใช้ในศัพท์ทางพระท่านเรียกว่าอารมณ์ เราก็มีคำว่าอารมณ์กรรมฐาน สิ่งที่ใช้สำหรับกำหนดให้จิตเป็นสมาธิเราก็เรียกว่าอารมณ์ของสมาธิ หรือเมื่อจิตแน่วแน่อยู่กับสิ่งหนึ่งสิ่งเดียวเราก็เรียกว่าจิตแน่วแน่อยู่กับอารมณ์อันเดียว คำว่าอารมณ์ในที่นี้จะต้องทำความเข้าใจทวนกันอีกครั้งหนึ่ง คือว่าอารมณ์นี้ไม่ได้ใช้ในความหมายอย่างที่เข้าใจในภาษาไทย เคยพูดครั้งหนึ่งแล้วบอกว่า อารมณ์นั้นก็คือสิ่งที่ใจรับรู้นั่นเอง สิ่งที่ ถูกจิตรับรู้สิ่งท่านแปลอย่างภาษาพระบอกว่า สิ่งที่ เป็นที่ยึดหน่วงของจิตหรือสิ่งที่จิตยึดหน่วง ก็คือสิ่งที่จิตรับรู้นั่นแหละ ซึ่งจะเป็นการรับรู้ทางตา สิ่งที่รับรู้ทางตาก็คือรูป เราก็เรียกว่า รูปนั้นเป็นอารมณ์ของตา ทีนี้สิ่งที่รับรู้เข้ามาทางหู อันนี้ก็เป็นอารมณ์ทางหูได้แก่เสียง แล้วก็ กลิ่นที่เข้ามาทางจมูกก็เป็นอารมณ์ของจมูกอารมณ์ของจิตที่รับรู้ทางจมูกนั้น เพราะฉะนั้นกลิ่นนั้นก็เป็นอารมณ์ของความรับรู้ทางจมูก แล้วก็รสก็เช่นเดียวกันก็เป็นอารมณ์ของการรับรู้ ทางลิ้น แล้วก็ สัมผัสเย็นร้อนอ่อนแข็งเป็นต้น ก็เป็นอารมณ์ของการรับรู้ทางด้านกายสัมผัส จนในกระทั่งในที่สุดนั้นก็คือสิ่งที่อยู่ในใจสิ่งที่ใจคิดสิ่งที่ใจรับรู้ ทั้งหมดก็เรียกว่าเป็นอารมณ์ของจิตใจ ที่เราเข้าใจคลาดเคลื่อนไปนี้ก็คงจะเป็นเพราะเราไปนึกถึง สิ่งที่ใจรับรู้สิ่งที่เกิดขึ้นในใจ เช่นความโกรธ ความจริงจะต้องแยกความหมายให้ถูก ตัวความโกรธนั้นที่จริงไม่ใช่เป็นอารมณ์ แต่ในภาษาไทยเราใช้เป็นอารมณ์ ความโกรธนั้นเป็น กิเลส กิเลสเกิดขึ้นในจิตแล้ว เวลาความโกรธนั้นถูกจิตรับรู้เช่นเราพิจารณาความโกรธความโกรธนั้นกลายเป็นอารมณ์ของจิต อย่างนี้ความโกรธก็กลายเป็นอารมณ์ได้ในภาษาพระด้วย แต่ถ้าเป็นอารมณ์ในภาษาไทยเช่นมีความโกรธแล้วมีอารมณ์โกรธอย่างนั้นไม่ใช่เป็นอารมณ์ในภาษาพระเป็นอารมณ์ในภาษาไทย ก็แปลว่าแม้แต่คำว่าอารมณ์ในภาษาไทยนี้ก็เป็นอารมณ์ในภาษาพระได้ในเมื่อ เรา เอามันไปเป็นสิ่งที่ให้จิตพิจารณาหรือรับรู้ เกิดความโกรธขึ้นมาเอาความโกรธนั้นไปให้จิตพิจารณารับรู้ความโกรธนั้นก็กลายเป็นอารมณ์ของจิตไป คิดว่าเท่าที่พูดมานี้คงจะมีความเข้าใจเกี่ยวกับคำว่าอารมณ์ เพราะฉะนั้นเราเอาอะไรก็ตามที่เข้ามา ที่จิตรับรู้เนี่ย ให้ จิตจับแน่วอยู่จนกระทั่งว่าจิตอยู่กับสิ่งนั้นสิ่งเดียวเราก็เรียกว่าอยู่กับอารมณ์เดียวและนั่นคือสมาธิ บางทีก็เป็นสิ่งที่เรารับรู้ทางตาเช่นว่า อาจจะเป็นรูปภาพ หรืออย่างบางคนใช้พระพุทธรูปเนี่ยพระพุทธรูปก็เป็นอารมณ์ทางตา คือเป็นรูปชนิดหนึ่งแล้วเราก็เป็นอารมณ์ของจิตจิตก็กำหนดจับอยู่กับพระพุทธรูปนั้น จนกระทั่งว่า จิตมีอารมณ์หนึ่งเดียวอยู่กับพระพุทธรูปอย่างเดียวอันนี้ก็เรียกว่า จิตนั้นเป็นสมาธิคือมีพระพุทธรูปเป็นอารมณ์อย่างเดียว นี่ก็ พูดขึ้นมาเพื่อให้เข้าใจคำว่าอารมณ์เพราะว่าเรามักจะใช้คำว่าอารมณ์นี้ซ้อนกับคำว่ากรรมฐาน เพราะว่ากรรมฐานนั่นแหละเวลาเราเอามาให้จิตกำหนดแล้วตัวกรรมฐานนั่นเองมันก็กลายเป็นอารมณ์ของจิตไป เราก็เลยเรียกว่าอารมณ์กรรมฐาน ก็เป็นอันว่าในตอนนี้ให้ทำความเข้าใจว่า คำว่ากรรมฐานที่ใช้ในหัวข้อว่ากรรมฐาน40นั้น หมายถึงสิ่งใดก็ตามที่เป็นที่ตั้งแห่งการทำงานภาวนา คือสิ่งที่ใช้ในการกำหนดให้จิตใจนี้เป็นสมาธิ หรือเรียกอีกอย่างหนึ่งว่าอารมณ์ที่ให้จิตกำหนดเพื่อให้จิตแน่วแน่เป็นสมาธิ เมื่อเข้าใจอย่างนี้แล้วเราก็จะได้เดินหน้ากันต่อไป